stroke บนก็ได้ stroke บนก็ได้ ลองตีดูให้หน่อย stroke บน ลองดูที่ stroke อันนั้น stroke ล่าง อันนี้เรียก stroke ล่างนะ ไม่ต้องเก่งอะทำสบายสบายไม่ต้องเก่งอะ stroke บนดูไหม stroke บนยืนตรงกันข้ามยืนเท้าซ้าย ยื่นไปข้างหน้า stroke ล่างเท้าขวายื่นไปข้างหน้า ใช่ใช่นั่นแหละ นั่นแหละถ้า stroke บนเท้าซ้ายยื่นไปข้างหน้างั้นนะถูกแล้ว ไหล่ขวาสูงไหล่ซ้ายต่ำเอี้ยวตัวไปทางขวานิดหนึ่ง ตี มาตี stroke ไปนะใช้ข้อมืองัดขึ้นแล้วก็เลื่อนเข้าออกมาหาปลายผมเลื่อนออกมา นั่นแหละนั่นแหละ ถ้าตีน้ำหนักมือดีแล้วมันจะไล่ออกมาได้สวยมากแล้วบางนะ จับเอฟเฟกต์สิจับเอฟเฟกต์ดิ ลองจับเอฟเฟกต์ดิจับยังไงจับเป็นไงเอฟเฟกต์อะ จับด้วยนิ้วอะไรอะไร นิ้วชี้กับนิ้วนาง ลองจับแบบอีกแบบหนึ่ง จำได้ไหม จำได้ไหม งั้น stroke ไปก่อน stroke ไปก่อน stroke ไปก่อนนะ น้ำหนักมือสำคัญเวลาตัดผม บางคนว่าทำไม่ได้มันถึงหันไปใช้แต่กรรไกรฟันมีดโกนกรรไกรฟันมีดโกนอ่ะ เพราะก็ทำกันไม่ได้ไง เอาใหม่เอาใหม่ อาจารย์ก็ลองกล้อง ยังไม่เคยมาลองถ่ายเลย นั่นแหละนั่นแหละ ค่อยๆ ต้องให้มีผมขาดประมาณ 2-3% 5% นะอย่าเยอะเพื่อแค่ประมาณ 2-3% พอ